เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ท้ายโด่งนะครับ เครื่องเกียร์ดีสียังสวยยังเงางามอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองโดยรวมแล้วก็ยังเงางามตามรูปนี้เลย ขายกันถูกๆที่ 26,500 บาทนะครับราคาจักรยานไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ราคานี้ต่อรองก็ได้ด้วยนะครับลดมาเป็นค่าน้ำมันครับนิดๆหน่อยๆ 26,500 บาทคุ้มๆห้องเครื่องเดิมๆ บอดี้เดิมครับคานหน้าซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนัก เกียร์ธรรมดาไม่เด้งไม่หลุดเข้าใช้งานได้เลย เบาะสภาพดีไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังห้องโดยสารสะอาดสมบูรณ์ครบๆในรวมแล้วพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับสุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วย กระจกไฟฟ้าใช้ได้คู่หน้านะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้2บานคู่หน้า ช่วงล่างได้ไม่ดังช่วงล่างเลี้ยวไม่ดัง เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี67สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับพิกัดดูรถอยู่นนทบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ